เว้ยกลัวยันสเนกเกอร์ว่ะ สวัสดีจ้า ทุกคนมาอีกแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย ขึ้นป่าคือเก่าจ้ะ มาซองเห็ดล่ะ ฮู้อยู่ว่ามันบ่มีแต่ว่าอัน อยากมาซองจ้ะพี่น้อง <laughs> มันม่วนเด้มาซองเห็ดจะว่าบ่จ้ะ อากาศหนาวแล้วฝนตกอยู่ อากาศเย็นเย็นเมืองทางยางข่อยจะเศร้าแหบแหบพี่น้องเอ้ย เศร้าเหนื่อยหลายจ้ะพี่น้อง หนาวหนาวจ้ะพี่น้อง เป็นหวัดเป็นไอ <laughs> คุณหาทางขึ้นมาแต่เศร้ามีแห้งก่อน เนี่ยเบิ่งสร้าง ทางที่ลีลี่จ้ะพี่น้องเบิ่งจ้ะ ยางจนวิน เมื่อย ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะอัน สวัสดีครับก่อนมาติน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวโอเควินความเย็นเนาะก็เห็นก็สิย่างไปพี่ละพี่น้องทางพี่ ย่างไปเรื่อยๆล่ะ <laughs> ให้เย็น โอ้ยก็สิย่างพออีหยังก็สิเก็บนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ย่างขึ้นเบิ่ง ป่านี่มันก็บ่ค่อยได้ เข้าไปไหนดอกจ้ะพี่น้อง พอหยังก็เก็บแล้วเนาะ <laughs> ป่าเห็ดบ่ ป่าก็งามงามได้แต่ว่ามันคือบ่มีเห็ดจ้ะพี่น้องเอ้ยข้อยละงึดข้อยละนาย เอ้ย หา เลาะดูจ้ะ ว่ามัน ข้อยก็ย่านอันแมง บ้งแมงหยังไปพุ่นน่ะว้ายพี่น้องเบิ่งเห็ดอีหยังพี่น้องนี่แหม มันแม่นเห็ดอีหยังจ้านี่แหม ดำปีปีใหญ่ใหญ่ดอกแหม นี่จะใครรู้บ้างมันเห็ดอีหยังมันเป็นจังซี่คือเห็ดปวกแท้ ดอกใหญ่คักนี่แหม นี่จ้ะ บูยหลายโพดพี่น้อง เบิ่งแหมมันคือเห็ดโปะแท้ คือเห็ดโปะบ้านข่อยแท้นี่แหม นี่ใครรู้บ้างนี่พี่น้องมันกินได้บ่จ้ะมันเห็ดอีหยังนี่แหม นี่แหมจ้ะพี่น้อง คือเห็ดปวกแท้นี่ <laughs> โอ้ยงึดเนาะจักว่าเห็ดหยังดอกพี่น้องข่อยก็มาถ่ายเบิ่งตีว่ามันเห็ดหยังข่อยเห็นมันตั้งเธอเลอเต็มอยู่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ มันทำไมมันเหมือนเห็ดปวกแท้นี่แหม่ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดตุปุตีปิอยู่จ้ะพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะอ่อนซ่อนเด้จ้ะว่ามันเห็ดกินได้บ่จ้ะใครรู้บ้างเลย บอกหน่อยโอ้ยพ่อยังก็เก็บดิอิหยังอะ พ่อขวดก็เก็บขวดคือเก่าละจ้ะ อันจังสี่อันเอาไปแลกขายได้จ้ะเนี่ย โอ้ยจักว่าเฮ็ดหยังพี่น้องไปไปก่อน มันหลายมันงามข่อยเลยมาเบิ่งว่ามันเฮ็ดอีหยังอะนะข่อยก็มาพ้อขวดข่อยก็เก็บไปนำมันล่ะ นี่จ้ะ <laughs> เนี่ยจ้ะพี่น้องเฮ็ดตุปุติปิอยู่ ไปพี่น้องไปเบิ่งหม่องใหม่จ้ะ ไปดูที่อื่น เอ้ยลงสั้น ข่อย <laughs> โอ้ย เห็นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไปเบิ่งหม่องใหม่ต่อจ้ะพี่น้อง เสบียงเสบียงเสบียงจ้ะพี่น้องโอเคนะจ้า